Bangkok Gossip กระซิบ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปค่ะอยู่กับ พระเอกหนุ่มหล่อ คุณอาเล็กค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีทุกคนครับ
คุณอาเล็กค่ะ หล่อขนาดนี้วันนี้อาบน้ำแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับ
<laughs> ให้เกียรติพี่ก๊อฟแก๊ปมากแหมอุตส่าห์โทรมาหาทำอะไรอยู่คะช่วงนี้
จริงๆก็คือว่างนะงานก็คือในวงการก็คือไม่มีเลยตอนนี้ทุกคนก็คงเหมือนกันหมดนะฮะก็อยู่บ้านครับผมอยู่บ้าน
ค่ะ
ดูทีวี
ตัดผมตัวเอง
ตัดผมคือเราก็ต้องหาอะไรทำไปเรื่อยเพราะว่าเล็กเชื่อว่าทุกคนคงเบื่อแล้วก็ลำบากเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็คืออยู่บ้านดูข่าวดูซีรีส์ดูทีวีออกกำลังกายคุยงานอื่นบ้างแต่ก็จริงๆคือได้ดู Bangkok Gossip บ่อยที่สุดในชีวิตแล้วครับช่วงเนี้ยเพราะว่าเราอยู่บ้านคือเราอยู่ในห้องคนเดียวนะเราไม่มีเพื่อนไม่มีใครคุยด้วยไงชอบเปิดทีวีทิ้งไว้เพราะทุกวันเลยก็ดูเที่ยงวันทันเหตุการณ์ต่อโหนกระแสครัวคุณต๋อยแล้วจะมี
เฮ้ยถามจริง ค่ะ
Bangkok Gossip ใช่ไหม
ปลอมมากรายการ Bangkok Gossip มาก่อนครัวคุณต่อยค่ะ
นั่นแหละช่วงประมาณนั้นไง
เหรอ อ๋อ
หลังโหนกระแสถูกปะล่ะ
ใช่เห็นแล้วรักไหมล่ะ
ครับผมครับครับ
<laughs> คุณอเล็ก
ว่าไงนะไม่ค่อยได้ยิน
คุณอเล็กคุยหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่ช่วงหน้ามาคุยเรื่องอื่นบ้างดีกว่าพักสักครู่นะคะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาพูดคุยกับหนุ่มอาเล็กธีรเดชกันต่อละครเพิ่งจบไปหยกหยกแขนรักสลับชะตาแม้ละครอะไรก็ไม่รู้ละยิ่งดูยิ่งฟินละยิ่งดูยิ่งจิ้นละก็เลยต้องมาขอเมาส์กับพระเอกของเรื่องนี้กันซะหน่อย
ฉันรักเขา
คุยเรื่องละครก่อนนี่แคนรักสลับชะตา
รักสลับชะตานะครับผม
พี่ก๊อฟแก๊ปนี่ก็บอกเลยว่าเป็นแฟนตัวยงเลยคือดูทุกวีคจริงๆเรื่องนี้เนี่ยกระแสมันดีมากจริงชื่นชมในผลงานการแสดงฝีมือของอเล็กเยอะมากตอนเล่นเนี่ยยากไหมยากพี่อ้อมให้ทำการบ้านหนักไหมคะ
พี่อ้อมเองก็ไม่ได้มาเจาะอะไรเล็กหนักขนาดนั้นครับผมแต่ว่าก็มันด้วยความที่เราอ่านบทเราก็ได้ไปเวิร์กช็อปกับทางพี่อ้อมผู้กำกับแล้วก็กระทิงอะไรเงี้ยกระทิงน้ำตาลบัวเรารู้สึกว่ามันเป็นละครที่บทดีหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วก็เราได้เห็นผู้กำกับเขาจี้เขาเจาะในเรื่องของแบบการแสดงมากๆนะฮะมันก็เลยทำให้เราแบบตั้งใจ
ค่ะ สนุกกับมันเลย
มากขึ้นไปด้วยคือปกติตั้งใจอยู่แล้วนะผมกับเรื่องการแสดงนะแต่ว่า
<laughs>
หมายถึงกับเรื่องนี้มันก็เหมือนแบบ เราโตขึ้นด้วยมั้งครับผมกับทั้งอายุของเราแล้วก็ทั้งเรื่องของอาชีพอะไรเงี้ยในด้านการแสดง
ค่ะ ออกมาลงตัวมากเลยรู้สึกแบบว่าตัดต่อออกมาก็ดีแล้วแบบแต่ละคนก็ได้แสดงฝีมือทางการแสดงออกมาให้แบบเห็นแล้วดิฉันรักเตดมากชอบมากคุณเล่นดีมากตอนคุณน้ำตาไหลดิฉันชอบมาก
คือละครเรื่องนี้เล็กเล็กก็บอกว่ามัน จะมาชมแค่หน่วยใดหน่วยหนึ่งหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งไม่ได้เลยเพราะว่าแบบ
ไม่ได้เนาะ ทั้งทีมเลย
ทุกๆตำแหน่งทุกๆหน้าที่คือเขาแบบเต็มที่มากนะครับผมแล้วเล็กรู้สึก happy กับที่เราได้ทำงานกับคนที่เขาจริงจังกับงาน
จิ้นคุณกับกระทิงมากน่ารักมากต้องถามนิดนึงก่อนในละครน่ะมันมีการสักว่า
ครับ
move on ค่ะตรง ช่วงเอวอันนี้คือสักจริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
ไม่เชื่อเปิดให้ดูได้ไหม
แรงเหมือนกันนะ
<laughs> ข้ามก็ได้รอเล่นรอเล่น
เอาเป็นว่าเรื่องราวการแสดงของหนุ่มอาเล็กและยังไม่จบนะครับและพรุ่งนี้เราจะพาไปอัปเดตผลงานล่าสุดของเขาแล้วว่าจะมีอะไรบ้างรวมถึงการบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด -19
Bangkok Gossip กระซิบ